พี่น้องมื้อนี้สิพาแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มให้ออกมาแซ่บๆนัวๆเนาะค่ะ ตามมาเบิ่งวิธีแกงนำกันค่ะ อันนี้เป็นวัตถุดิบที่สินำมาแกงเนาะ โขลกพริกแห้งพริกสด ตะไคร้ หัวหอม ใส่กัน บ่ต้องโขลกให้ละเอียดคักเนาะค่ะ โขลกพอแตกก็พอ เอาหม้อไปตั้งไฟเนาะค่ะ เอาไก่ เอาพริกแกง ที่เราโขลกเมื่อกี้ มาลวนใส่กัน เติมน้ำปลาร้า เติมเกลือเข้าไป แกงหน่อไม้ดองเนี่ย อย่าเพิ่งเติมให้รสเค็มนะคะ เพราะว่าบางทีหน่อไม้ดองเพิ่นก็ใส่เกลือไปแล้วเนาะ มันอาจจะเค็ม เอาไว้เวลาเราเติมน้ำเราค่อยชิมอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเราจะเติมอิหยังเพิ่มบ้าง รวนไก่กับเครื่องแกงให้หอมๆเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็เอาหน่อไม้ดองมารวนใส่นำกันเนาะ หน่อไม้เราสิได้หอม การรวนแบบนี้สิเฮ็ดให้เนื้อไก่นุ่มเนาะค่ะ และก็หอมพริกแกง หอมเครื่องแกงที่เรารวนใส่กัน ภาษาอีสานเอิ้นว่าขั่วเนาะ ขั่วเกือบๆจะสุกเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็เอาน้ำเปล่ามาเติม เติมให้ท่วมเนื้อไก่แล้วก็หน่อไม้ดองก็พอเนาะค่ะ ปิดฝาหม้อให้น้ำเดือดเนาะ พอน้ำเดือดเราก็ลองชิมเบิ่ง มันแซ่บหรือเปล่า ถ้ามันยังบ่แซ่บยังบ่นัวเนี่ย เราก็ค่อยเติมปลาร้า เติมน้ำปลาเพิ่มเนาะค่ะ น้ำปลาสิเฮ็ดให้แกงเราหอมขึ้นเนาะ ปิดฝา รอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือด เอาใบมะกรูดฉีก เอาใบแมงลัก หรือว่าใบผักอีตู่ใส่ลงไปค่ะ หอมคักพี่น้องตอนนี้ ตักเสิร์ฟค่ะ หม้อนี้แซ่บคัก มาพี่น้องมากินนำกันค่ะ เบิ่งโลดพี่น้อง เนื้อไก่หอมหอม แล้วก็นุ่มพร้อมค่ะ หน่อไม้ก็ส้มกำลังดีเนาะ ส้มๆ